คาถาบูชาหลวงพ่อบ้านแหลม สถาวชิรสมุททวรวิหาเรปฏิทิตัง นรเทเวหิปูชิตังปตาถังพุทธรูปังอหัง วันทามิทุรโต นมระอนัเทวะอะ สถาวชิรสมุททวรวิหาเรปฏิทิตัง นรเทเวหิปูชิตังปตาถังพุทธรูปังอหัง วันทามิทุรโต นมระอนัเทวะอะ สถาวชิรสมุททวรวิหาเรปฏิทิตัง นรเทเวหิปูชิตังปตาถังพุทธรูปังอหัง วันทามิทุรโต นมระอนัเทวะอะ สถาวชิรสมุททวรวิหาเรปฏิทิตัง นรเทเวหิปูชิตังปตาถังพุทธรูปังอหัง วันทามิทุรโต นมระอนัเทวะอะ สถาวชิรสมุททวรวิหาเรปฏิทิตัง นรเทเวหิปูชิตังปตาถังพุทธรูปังอหัง วันทามิทุรโต นมระอนัเทวะอะ